สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีเมษนะคะ มาแล้วนะคะ คลิปประจำเดือนกันยาตุลานะคะ จะครอบคลุมการทำนายประมาณ 2 เดือนนะคะสำหรับคลิปของแม่หมอนะคะ ก็จะทายควบไปเลย 1-2 เดือนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของคนลัคนาเมษนะคะ แม่หมอเน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ สำหรับ คลิปของแม่หมอนะคะเพราะว่าแม่หมอจะต้องใช้ดวงดาวทางโหราศาสตร์มาช่วยทำนายด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่อยาก ดูดวงแบบไลฟ์สดก็ไปดูได้ใน Facebook ของแม่หมอ Harmony Horo นะคะ ก็จะ มาไลฟ์สดให้ดูดวงให้ กันสดๆไปเลยนะคะ ช่วงว่างๆนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงอยากสอบถามอะไรก็ไปดูได้ใน Facebook นะคะ ใน YouTube แม่หมอยังไม่เคยไลฟ์สดเลยค่ะ ก็อยากจะลองไลฟ์ดูว่าจะมีคนเข้ามาดูหรือเปล่านะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์ช่วงไหนนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ก็ ติดภารกิจยุ่งพอสมควรนะคะ ก็มีหลายท่านทักเข้ามาอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูดวงส่วนตัวจะมีค่าครูนะคะ ถ้าเป็น แบบพิมพ์ตอบเนี่ยนะคะ 3 คำถาม 59 บาท 5 คำถาม 99 บาทนะคะ แล้วก็โทรคุย 1 ชั่วโมง 199 บาทนะคะ ทักเข้าไปในเพจ Facebook นะคะก็เดี๋ยวต้องดูคิวก่อนนะคะ เพราะว่าแม่หมอไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องแบบ ขอช่วงเวลาที่มันแบบว่างๆนิดนึง เพราะว่าบางทีแม่หมอรับได้ไม่ได้เยอะนะคะ รับดูดวงไม่ได้หลายเคสนะคะ เพราะว่า บางทีก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรามาดูไพ่ของคนลัคนาราศีเมษกันหน่อย ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนลัคนาราศีเมษ นะคะ ดาวประจำตัวของเราจะย้ายนะ ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยย้ายไปในภพ เรียกว่าเป็นภพสหัชชะ นะคะ เข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ สหัชชะก็เป็นสังคมเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะเข้าสังคมมากขึ้นหรือเปล่า เดินทางบ่อยหรือเปล่า คนลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงกันยาตุลานะคะ น่าจะเป็นช่วงตุลานะ เพราะว่าดาวประจำตัวคุณจะถอยหลังไม่ใช่ถอยหลังเดินหน้า ประมาณเดือนตุลาคมนะคะ มาดูไพ่ของคุณกันหน่อยนะคะ แม่หมอก็จะหยิบมา 10 ใบเหมือนเดิมนะ ดูแบบ Celtic Cross นะคะ หยิบมา 10 ใบนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอก็จะเน้นดูลัคนานะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาอนุโลมดูแบบราศีได้นะคะ ถ้าดูแบบราศีแล้วรู้สึกว่าไม่ตรงกับท่านไปดูคลิปอื่นๆนะ ท่านอาจจะเป็นคนลัคนานั้นก็ได้นะคะ การดูแบบลัคนาราศีเนี่ย ลัคนากับราศีนี่จะต่างกันนะ ไม่เหมือนกันนะคะ ราศีเราจะดูที่ดาวที่สถิตที่ราศีอะไร แต่ว่าลัคนาเนี่ย มันจะดูที่ เรียกว่า จุดกำเนิดของชีวิตเลยนะคะ มันก็จะแตกต่างกันนะคะ ซึ่งดูลัคนาก็จะแม่นกว่านะคะ มาดูไพ่ของคุณนะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่9ไม้เท้านี่เรื่องของการงานนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณต้องสู้อุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ จะว่าอุปสรรคก็ไม่เชิง แต่มันเหมือนกับเป็นการปกป้องต่อสู้ดิ้นรนหวงแหนไว้ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการงานอยากเปลี่ยนงานย้ายงานหรือเปล่าในบางคนบางท่านนะ สำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของ9ไม้เท้าไง มันจะ10ไม้เท้าแล้วแสดงว่าคุณมีประสบการณ์ในการทำงานมาเยอะ อาจจะมีเรื่องอยากเปลี่ยนงานย้ายงานอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ประกบหน้าเนี่ยเป็นไพ่5เหรียญนะ เสถียรภาพทางการเงินไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะในช่วงนี้ ดังนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งทำอะไรในช่วงนี้นะคะสำหรับคนลัคนาเมษนะ ช่วงนี้มันมีดาวผันผวนดาวถอยหลังนะคะ จะทำอะไรก็น่าจะไปเริ่มหลังตุลาน่าจะดีที่สุดนะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานของคุณนะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวการงานของคุณก็ถอยหลังด้วยนะคะ ระวังเรื่องของการเงินใครที่นำเงินไปลงทุนใหญ่ๆให้ระวังจะล้มละลายจะ เรียกว่าผิดพลาดได้นะคะ มีราหูทับลัคนาด้วยนะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสในราศีเมษในราศีมีนภพวินาศ การตัดสินใจอะไรจะไม่ค่อยเรียกว่าจะไม่ค่อยมีสติ ดังนั้นในช่วงนี้ใครที่จะทำอะไรใหญ่ๆก็ต้องระมัดระวังนะคนลัคนาราศีเมษ อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมหรือว่าพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการเงินของคุณด้วยก็ได้นะคะ เป็นไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่แม่หมอก็จะดูเก่าๆนิดนึงนะ อันนี้เป็นไพ่ในตำนานเลยนะคะ มาดูตำแหน่งที่3เป็นไพ่7ถ้วยนะ7ถ้วยนี่เป็นความรู้สึกที่สลับซับซ้อนจะทำก็ไม่ทำอยากทำนู่นทำนี่แต่ไม่ลงมือทำสักทีมีแต่จินตนาการเพ้อฝันนะคะ เป็นความคิดของเรานะคะ คนเมษนะคะ อยากทำนู่นทำนี่อยากได้นู่นได้นี่แต่ไม่ลงมือทำนะคะ ก็ไม่เกิดผลนะคะ เป็นไพ่ของความคิดเนาะ ที่มันค่อนข้างสลับซับซ้อนนะคะ หรือเราอาจจะแบบ อยากได้ของที่เราอยากจะได้ก็ได้ในช่วงนี้อยากซื้อนู่นซื้อนี่อะไรประมาณเนี้ย กิเลสเยอะอะไรประมาณนี้ดูเงินในกระเป๋านิดนึงนะคะ เพราะว่า ตามหน้าไพ่ที่ปรากฏเนี่ย ไพ่เงินที่ประกบหน้าไม่ค่อยดีนะคะ ระวังเรื่องของการเงินนะคะ แต่ถ้าเป็นความคิดแล้วเรา มีแต่ความเพ้อฝันเรายังไม่ลงมือทำนะคะ จะเป็นแนวๆนั้นนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่4นะ ตำแหน่งที่4นี่ดีไพ่การงานหลังบ้านของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง คุณจะได้รางวัลจากในเรื่องของการงานจะได้เงินพิเศษจากในเรื่องของการงานถ้าไม่โบนัสก็เงินพิเศษอะไรสักอย่างการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนได้เหมือนกันนะคะเป็นไพ่เงินแต่จะเด่นเรื่องเงินนะ เรื่องงานเนี่ยทำเงินให้คุณได้ดีแต่ว่าเรื่องของการเงินเนี่ยต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการรั่วไหลทางการเงินเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ที่ผ่านมา การเงินมีปัญหานะ เรียกว่าต้องหยิบยืมต้องหมุนเงินกันจับแพะชนแกะเลยแหละนะคะ ทำอะไรต้องพึ่งลำแข้งของตัวเองอะถ้าเป็นเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ต้องระวังเหมือนกันนะคุณเมษ อนาคตอันใกล้เนี้ยนะคะจะเป็นยังไงบ้าง อนาคตอันใกล้ของคุณเนี่ยนะคะแม่หมอดูแล้วโอเคอยู่นะคะ คุณจะมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆเกิดขึ้นหาเงินเก่งนะในอนาคตนะเรียกว่าการหาเงินของคุณเรียกว่า จะต้องทำงานหาเงินตัวเป็นเกลียวเหมือนกันนะถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะแต่ว่าไพ่การเงินในอนาคตเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะเรียกว่าจะเป็นผู้หญิงเก่งนะคะดูแลสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลห่วงใยเอื้ออาทรคนในบ้านได้ดีแล้วก็หาเงินเก่งด้วย มีช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากินด้วยนะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็เรียกว่าเรื่องของการเงินก็ต้อง ประหยัดมัธยัสถ์นะคะในช่วงนี้นะถ้าดูจากไพ่ของคุณ มาดูตำแหน่งที่7ค่ะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆของเรายังไม่ถึงกับว่าดีนะ แม่หมอดูแล้วเป็นไพ่เดอะฟูลในตำแหน่งที่7ก็เรียกว่าจะเริ่มหยิบจับจะทำอะไรก็ติดขัดในช่วงนี้อย่าเพิ่งเริ่มต้นทำอะไรอันใหม่ๆนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าช่วงนี้เสถียรภาพทางการเงินของคุณยังไม่มั่นคงการที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะต้องไปรอหลังตุลาแล้วกันเนาะ ถึงจะดีนะ สำหรับคนลัคนาเมษนะคะบางคนอยากไปเที่ยวหรือเปล่าช่วงเนี้ยอยากเดินทางท่องเที่ยวก็ อาจจะต้องชะลอไปก่อนนะคะ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็จะลำบากในช่วงนี้นะคะ ตำแหน่งที่8เป็นไพ่4ไม้เท้าถือว่าดีมากนะคะถือว่าดีเลยแหละนะคะ เราจะอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เรียกว่าโอเคนะคะหรือว่า ไปอยู่ในสถานที่อยู่อาศัยที่มันแบบดีกว่าเดิมนะคะเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะคะก็โอเคนะคะ ช่วงนี้เพื่อนฝูงของคุณหลายๆคนก็อาจจะเข้าพิธีแต่งงานมีครอบครัวอาจจะถูกเชิญไปงานตรงงานแต่งด้วยเหมือนกันนะ คนลัคนาเมษอาจจะมีส่งงานแต่งมาอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูตำแหน่งที่ 9 นี่ คิดมากนอนไม่หลับเครียดนะคะ ตกกลางคืนมา ก็เริ่มคิดเยอะแล้วแหละนะคะ คิดเยอะนอนไม่หลับระวังเรื่องของความเครียดนะ คนเมษนะคะ ไพ่สรุปค่ะ เป็นไพ่8ไม้เท้า ถ้า8ไม้เท้านี่การงานถือว่าดีนะ มันขยับขยายมันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันปรับมีภาระมากขึ้นแหละนะ แต่มันก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นนะคะ แต่มันเจริญก้าวหน้า แต่ว่าไพ่8ไม้เท้ามันเป็นเรื่องของความวุ่นวายเหมือนกันนะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นี่ก็วุ่นวาย แต่เป็นเรื่องของการงานเนี่ยก็เรียกว่าโอเค แต่คนที่ทำงาน เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะดีนะ งานเข้าไม่ขาดเลยแหละ ลูกค้าเข้ามาเพียบอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าดีถือว่าดีนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับบ้าน ธุรกิจที่เกี่ยวกับ wedding studio อะไรประมาณเนี้ยจะดีนะ เพราะว่าไพ่แวดล้อมมันเป็นไพ่ สี่ไม้เท้า มันเป็นเรื่องของการแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่ การสร้างบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยมองว่าถ้าคุณมีลูกค้าในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะมีแบบมาซื้อของตกแต่งบ้านนู่นนี่นั่นเยอะ หรือว่าคนที่เขาแบบกำลังจะแต่งงานเขาก็จะวางแผนในเรื่องของครอบครัวมากขึ้นของใช้ในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ น่าจะขายดีนะ ถ้าใครที่ทำธุรกิจในส่วนของตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันก็มี เรื่องของการเงินที่อาจจะรั่วไหลได้นะ ระวัง แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ใครบางคนที่จะมาหยิบยืมเงินคุณด้วยนะ ดูดีๆด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ไหวอย่าเพิ่งให้ยืมนะคะ ถ้าให้ยืมก็ ยืมได้เท่าที่เราไหวแล้วกัน นะคะ อย่าให้ยืมจนตัวเองแบบ ไม่มีกินไม่มีใช้อะไรประมาณนี้ก็ไม่โอเคเนาะนะคะ การงานดีนะคะ จะมีโชคเรื่องของการงาน เรียกว่าเดือนนี้โฟกัสเรื่องของการงานการเงินไปก่อนนะคะ เพราะว่าการงานของเราเนี่ยจะทำเงินให้กับเรา นะ มันอาจจะไม่เยอะแต่มันจะ เป็นทีละกระจุกกระจุกกระจุกมาคุณก็เก็บไว้ คุณก็ได้เยอะนะ ถ้าดูจากไพ่แล้วอ่ะ มันแบบถ้าคุณประหยัดมัธยัสถ์คุณจะมีเงินก้อนใหญ่นะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ แต่บางคนบางท่านก็ยังมีหนี้สินอยู่นะ ก็ประคองตัวไปก่อนค่ะ ช่วงนี้คิดว่าการลงทุนใหญ่ๆให้ชะลอนะ ถ้าไพ่5เหรียญประกบหน้าคุณอย่างเงี้ย ชะลอเพราะว่าตัวของเราในปีนี้นะคุณเมษ คุณมีดาวราหูทับลัคนา แล้วก็มีดาวพฤหัสอยู่ในภพวินาศนะคะ ต้องระวังการเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นผิดเป็นชอบ การตัดสินใจพิจารณาอะไรเนี่ย ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ปรึกษาคนที่มี ความรู้ประสบการณ์ก็จะดีนะ อย่าเพิ่งไปเชื่อซะหมด เห็นไหมคะ ข่าวดวงเมืองของเรา มีเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเยอะเห็นไหมเพราะราหูทับลัคนานะก็ต้องระมัดระวังดวงเมืองของเราก็คือลัคนาราศีเมษนี่แหละนะคะตัวคุณก็เหมือนกันคนเมษถ้าคุณเป็นคนเมษคุณก็ต้องระวังนะคะ พินิจพิจารณาดีๆเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่จะออกจากกระเป๋าคุณเนี่ยต้องคิดให้มากนะคะสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ จะแนะนำอย่างนี้นะหลายๆคนน่ะคนเมษอ่ะไม่ค่อยมีสติ นะคะเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ เห็นแบบลงทุนโอนนู่นนี่นั่นเห็นไหมคะ เขาชวนไปทำอะไรก็แบบเห็นมีแบบ รายได้เยอะอะไรประมาณเนี้ย ก็ระวังนิดนึงนะคะ ไม่มีใครที่จะแบบ จะทำอะไรแล้วแบบไม่หวังผลประโยชน์นะคะ ต้องดูดีๆนะคะดูดีๆถ้าคิดจะทำอะไรในช่วงนี้ก็เล็กๆไปก่อนนะคะเล็กๆไปก่อนวางแผนไปก่อนก็ได้ในช่วงนี้นะคนเมษนะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนใหญ่ในช่วงนี้ดาวก็มีการผันผวนด้วยนะคะเรียกว่าจะดีหลังตุลาแล้วกันเนาะเพราะว่าดาวพุธก็จะเดินหน้าเดือนตุลาดาวเสาร์ก็เดินหน้าเดือนตุลา ดาวการงานคุณอะนะคะ จะทำอะไรก็หลังตุลาแล้วกันเนาะถ้าจะทำนะคะแต่ว่าการงานเราดีนะ คุณจะได้เงินพิเศษจากเรื่องของการงานโดยเฉพาะคนที่เป็นพวก งานที่เกี่ยวกับวิชาชีพพวกเนี้ยจะดีนะคะ มีเงินเข้ามาอยู่แหละนะคะหนี้สินก็มีอยู่แหละนะคะคนมายืมก็มีอยู่แหละจะเป็นประมาณเนี้ยนะคะ ต่อไปเรื่องของความรัก ความรักความสัมพันธ์คนโสด คนโสดอาจจะมีคนมาตื้อนะ มีคนมาตื้อตามจีบตามส่องอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่เราก็ยังไม่ไว้ใจหรอกนะคะยังไม่ไว้ใจหรอกแต่ว่าคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนขยันทำมาหากินนะก็มีตังแหละระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคอะคนโสดแต่ว่าดูดีๆแล้วกันนะคะดูดีๆเพราะว่า เดือนนี้เหมือนกับเรื่องของความรักของคุณก็จะมีแบบ มีความว้าวุ่นใจเหมือนกันนะเพราะเดือนตุลาเนี่ยดาวศุกร์ก็จะเรียกว่าเดินเร็วเข้าไปเล็งลัคนาเรานะคะศุกร์เล็งรักก็เป็นพินทุบาทนะคะจะร้อนรุ่มเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ มีคนเข้ามาเยอะแหละ แต่เข้ามาเยอะก็วุ่นวายเยอะเหมือนกันก็ดูดีๆแล้วกันคนโสดนะจ๊ะเลือกดีๆนะเนี่ย เป็นไพ่7ถ้วยขึ้น ในความคิดของเราเราเลือกไม่ถูก สับสนวุ่นวายอะไรประมาณเนี้ยจริงๆปีนี้คนเมษคนโสดแม่หมออยากให้คุณดูดีๆถ้าคุณอยากจะแบบ ดูใครให้ดูนานๆแล้วกันเนาะ ดูใครให้ดูนานๆเพราะว่าถ้าคุณแบบ ปุบปับตกลงปรงใจเลยเนี่ยนะคะมันจะมีเรื่องของความพลิกล็อกได้ราหูทับลัคนามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไงนะคะ แต่ก็ดูอีกแหละดูนานๆนะคะคนโสดเนาะนะคะ เดือนนี้เราจะนอนไม่ค่อยหลับอะ เราคิดอะไรอะ เราคิดอาจจะคิดเรื่องของการเงินนะ หลายๆคนคิดเรื่องของการเงินนะคะ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะคะสำหรับคนเมษเนาะไม่ต้องไปเครียดซีเรียสมากเอาสุขภาพเราไว้ก่อนสุขภาพแข็งแรงเราก็ทำงานได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก็หมดถ้าใครที่มีหนี้สินนะบริหารจัดการดีๆแค่นั้นเองนะคะสิ่งสำคัญของ เรียกว่าการ หาเงินใช้เงินหรือว่าการค้าขายอะไรพวกนี้อยู่ที่การบริหารจัดการนะว่าจะได้กำไรไม่ได้กำไรจะมีเงินเหลือไม่เหลือเนี่ยอยู่ที่บริหารจัดการล้วนๆเลยนะคะทุกคนนะคะเรียกว่าต้องดูดีๆนะคะ คนโสดก็ไปแล้วเนาะคนโสดมีคนเข้ามาจีบเยอะคนโสดอะนะคะบางคนอาจจะคุยหลายคนด้วยก็ได้ที่ผ่านมาคนเมษอะนะคะ แต่ในส่วนของ คน มีคู่สถานะคนมีคู่นะ คนมีคู่หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วคนที่คบกันมานานอะไรประมาณนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ไม่ถึงกับว่าไม่ดีนะ ยังดีอยู่คนรักเราก็ขยันทำงานขยันทำมาหากินอะไรประมาณนี้นะคะบางคนคนรักก็อาจจะไม่มีเวลาให้นะคะอยากจะไปเที่ยวไปไหนนู่นนี่นั่น ก็ไม่ได้ไป เพราะว่าคนรักอาจจะยุ่งอาจจะติดงานอะไรประมาณนี้นะคะก็เห็นใจเขานิดนึงนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง make money นะคะแต่ว่า คนที่มีคู่ก็อาจจะมีคนมารักมาชอบคุณด้วยเหมือนกันนะคะก็ดูดีๆนะคะเรื่องของความรักในเดือนนี้นะคะมีคนมาตามจีบตามตื้อเราได้เหมือนกันนะถ้าเป็นคนมีคู่นะคะ ความรักมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่จะเป็นเรื่องของความ ไม่ค่อยโรแมนติกกันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันซะเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นแนวๆเนี้ยถ้าจะเป็นสถานะคนมีคู่นะคะเนี่ยไพ่ The Fool ขึ้นตำแหน่งของปัญหาตำแหน่งที่7อะเหมือนเราไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยได้ไปเที่ยวด้วยกันคนรักก็นั่งตอกเงินอยู่เห็นไหมคะตำแหน่งที่4อะนะคะไพ่ด้านบนเขานั่งตอกเงินเขาขยันทำงานนะคะ อาจจะขยันทำงานหาเงินมาแต่งเราก็ได้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษก็อย่าน้อยใจไปนะคะ ช่วงนี้เราจะค่อนข้างหวาดระแวงคนรักนะ คอยไปตามส่องไปตามนู่นตามนี่เขาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ไม่ต้องไปซีเรียสมากไพ่ของคุณไม่ได้ toxic หรอก ถึงแม้ The Moon ขึ้นจะเป็นความคิดของคุณอะ ที่ค่อนข้างคิดมากคิดเยอะไปเองแล้วทำให้นอนไม่หลับนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคนลัคนาราศีเมษ สำหรับ คนเมษเนาะมีเหตุการณ์ที่มันหนักๆไหมมันไม่มีนะส่วนมากจะมีโชคเรื่องของการงานการเงิน นะคะการเงินมีโชคนะแต่ว่าก็มีรายจ่ายเหมือนกันนะคะที่ต้องระวังคือการนำเงินไปลงทุนก้อนใหญ่ๆนั่นแหละ จะมีปัญหาได้นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะข้อหนักๆใหญ่ๆไม่มีเพราะว่าไม่มี Major Arcana ใบใหญ่ที่มันแบบประกบหน้า ทำให้เราเครียด หรือว่ามีผลกับสุขภาพร่างกายเราโดยตรงแต่ว่าจะเป็นที่ความเครียดมากกว่าที่จะมีผลกับสุขภาพร่างกายของคุณเยอะนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับคนเมษนะคะก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็เรียกว่า ยังโอเคอยู่นะแต่ว่าเราก็ต้อง เรียกว่าเอาอกเอาใจนิดนึงถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องจะใครอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนก็เรียกว่าก็ต้องเอาอกเอาใจกันนิดนึงแหละนะคะ จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าดาวผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าดาวพฤหัสของเราก็อยู่ภพวินาศนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เรื่องของสิ่งที่จะมาสนับสนุนดวงชะตาเราเนาะนะคะแต่ว่าก็อย่าประมาทแล้วกันช่วงนี้เนาะที่แม่หมอทำนายไว้ก่อนหน้านั้นนะ แม่หมอบอกว่าระวังเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติอะไรประมาณนี้ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกเยอะพายุเข้าอะไรประมาณนี้ทุกคนก็ต้องระวังแต่ว่าเดือนนี้ของเรามัน ไม่มีไพ่แรงๆเกิดขึ้นเท่าไหร่แต่จะเป็นเรื่องของการเงินมากกว่า ปัญหาการเงิน เสถียรภาพทางการเงินไม่มั่นคงนะคะดังนั้นก็ต้องระวังเรื่องกระเป๋าเงินด้วยอย่าเพิ่งไปซื้อของหรูหรา ของแบบ แบรนด์เนมอะไรประมาณนี้งดไว้ก่อนนะแต่เราก็แบบอยากได้นู่นอยากได้นี่เยอะเหมือนกันนะต้องระวังเงินในกระเป๋าด้วยนะคนเมษนะคะ จะประมาณนี้ค่ะนะคะก็เป็นแนวทางนะคะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ คลิปนี้แม่หมอขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วกันเนาะนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ